สวัสดีครับ ผมเป้กิตภาสตั้งสมบูรณ์นะครับจากบริษัท ภัทรินทร์ฟู้ด จำกัดครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการตั้งค่าตู้แช่ไอศครีมนะครับสำหรับลูกค้าที่ขายโมจิไอศครีมนะครับ ในการขายโมจิไอศครีมเนี่ยนะครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องทำนะครับก็คือการหั่นโมจิไอศครีมใส่ถ้วยนะครับ ซึ่งจะมีลูกค้าบางคนถามมาว่า เอ๊ะทำไมหั่นยากจังทำไมโมจิไอศครีมแข็งจัง ทำไมออกจากตู้มาแล้วพี่ หั่นไม่ได้เลย ก็คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการปรับตั้งค่าตัวตู้นะครับ คือตัวโมจิไอศครีมเนี่ยด้วยความที่ของเราเนี่ยเราทำเป็นเนื้อไอศครีมเยอะนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้านะครับ ตั้งค่าตู้แช่เนี่ยให้เป็นอุณหภูมิที่สูงมากเกินไป ตัวโมจิเนี่ยจะค่อนข้างแข็งมาก จนทำให้ไม่สามารถหั่นได้ ฉะนั้นวิธีการนะครับที่ผมแนะนำก็คือทุกครั้งนะครับที่ลูกค้าเปิดร้านเนี่ยให้ทำการปรับตั้งค่าตัวตู้แช่นะครับให้เบอร์ต่ำลงมา เช่น สมมติตู้แช่มีทั้งหมด 7 เบอร์ เบอร์ 7 เบอร์ 6 เบอร์ 5 เบอร์ 4 เบอร์ 3 เบอร์ 2 เนี่ยครับพอเปิดร้านเนี่ยก็ให้ปรับเบอร์ต่ำลงมาเลยเป็นเบอร์ 2 เบอร์ 3 หรือเบอร์ 1 เลยก็ได้ครับ เพื่อให้ตัวโมจิเนี่ยมันคลายตัวนิ่มลง ระหว่างขายเนี่ยก็ขายไปครับ เพราะส่วนมากจะขายดี ถ้าเกิดลูกค้า ปรับตั้งค่าตู้แช่ลงมาให้อุณหภูมิต่ำแล้ว ถ้าเกิดว่ายังแข็งอีกนะครับ ก็สามารถใช้เทคนิควิธีการกำนะครับ เอามือเนี่ยกำตัวโมจิไอศครีมไว้กำไว้สักพักหนึ่งนะครับ โมจิไอศครีมเนี่ยก็จะค่อยๆคลายตัวลง ก็จะทำให้สามารถหั่นได้ง่ายนะครับ แล้วก็พอหลังจากที่ลูกค้าเลิก ขายแล้ว สมมติว่าตอนเย็นปิดร้านตอน3 ทุ่ม ก็ทำการปรับตู้แช่แข็งให้อุณหภูมิสูงขึ้นมาเป็นเบอร์ 5 เบอร์ 6 เพื่อที่จะทำให้ตัวไอติมเนี่ยแข็งไม่เสียรูปตอนกลางคืนนะครับ โอเคครับ ผมจะสรุปวิธีการตั้งค่านะครับ ตู้แช่ไอศครีมนะครับ ในลูกค้าที่ขายตัวโมจิไอศครีมนะครับ ก็คือทุกครั้งเนี่ยที่ลูกค้าเปิดร้านนะครับ ถ้าโมจิไอศครีมแข็งเกินไป ให้ทำการปรับอุณหภูมิของตู้แช่ลงมาให้ต่ำนะครับ เพื่อให้ตัวไอศครีมเนี่ยคลายตัวลงให้นิ่มลง ถ้าเกิดว่ายังนิ่มไม่พอก็ใช้มือกำนะครับ ตัวไอติมจะค่อนข้างคลายตัวลงแล้วก็จะหั่นได้ง่ายนะครับ หลังจาก เลิกขายแล้วปิดร้านแล้วก็อย่าลืมปรับอุณหภูมิขึ้นมาให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่าตัวไอติมเนี่ยจะได้แข็งอยู่ไม่เสียรูปนะครับ ถ้าลูกค้าลืมปรับอุณหภูมิกลับมาเป็นสูงเหมือนเดิมเนี่ยตัวไอศครีมอาจจะนิ่มเนี่ยแล้วก็ทำให้เสียรูปทรงได้นะครับ และถ้าลูกค้านะครับยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามานะครับที่เบอร์โทรตามที่ขึ้นนี้นะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาพิมพ์สอบถามกับแอดมินได้นะครับ ทางผมเนี่ยมีทีมให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็แนะนำในการขายทุกขั้นตอนนะครับ ขอบคุณครับ